มวยดีมวยไทยครับวันนี้พามาลัดเลาะรอบค่ายมวยชห้าพยัคฆ์ค่ายมวยน้องใหม่ที่เปิดได้ไม่ถึงหนึ่งปีแต่ครองจิตครองใจแฟนมวยจนปีนี้ขอลุ้นตำแหน่งค่ายมวยยอดเยี่ยมแห่งปีครับวันนี้เราไปดูการฟิตซ้อมของนักมวยในค่ายกันเลยครับ แทบไม่น่าเชื่อว่าแค่การพูดคุยในร้านอาหารที่เมืองจีนของชายห้าคนทั้งคุณชายสุโขทัยเสี่ยหลวงฟลุกบะหมี่เกี๊ยวทนายพงษ์พัทลุงพ่อเลี้ยงสิทธิ์พเยาและสุดสาครสอกลิ่นมีจะก่อให้เกิดค่ายมวยชห้าพยัคฆ์ย่านลำลูกกาที่ได้ก่อตั้งในวันที่แปดตุลาคมในปีที่แล้ว ระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งปีค่ายชห้าพยัคฆ์เป็นที่พูดถึงของแฟนมวยถึงการทำมวยที่เชื่อใจได้เพราะมวยแข็งแรงและสู้ตายจนกว่าระฆังยกสุดท้ายจะหมดยก
พอเป็นจีนแกก็มาปรึกษาคุยเล่นๆกันไว้ตั้งค่ายมวยกันดีไหมอะไรเงี้ยเราทำด้วยกันอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะไม่ไม่คิดเหมือนกันครับไม่คิดเหมือนกันว่าจะมาได้เร็วขนาดนี้ เราทำมวยออกไปเราทำแข็งแรงออกไปครับเราทำมวยแข็งแรงเราทำเราไม่มีว่าออกไปแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ผมไม่ให้ต่อยผมบอกว่าสู้ไม่ได้ด้วยฝีมือ หรือว่าสมองมวยผมไม่ว่าอะไร แต่สู้ด้วยว่าไม่ใจไม่สู้เขาหรือว่ากำลังไม่ถึงเขา ออกมาเราต้องคุยกันละ
พญาหลวงชห้าพยัคฆ์หรือเจ้ามดวัย ยี่สิบหก ปี เจ้าของตำแหน่งแชมเปี้ยนมวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยในรุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์เป็นรางวัลการันตีความสำเร็จของค่าย
ก็ดีนะครับ เป็นอยู่กันแบบครอบครัวแบบนี้พี่น้องกันสบายสบายครับ ซ้อมก็รู้จักหน้าที่นะครับ สู้ทุกตัวนะครับทำก็ ฝีมือก็ได้ครับ แข็งแกร่งครับ กำลังไม่หมดนะครับห้ายกสบายสบายครับผม
ด้วยผลงานของทั้งพญาหลวงเสือใหญ่หรือน้องใหม่อย่างเพชรลำสินปีนี้ชห้าพยัคฆ์ขอลุ้นตำแหน่งค่ายมวยดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีเลยทีเดียว
ปีนี้เราหวังไว้ว่าเราอยากได้ดาวรุ่งค่ายดาวรุ่งอะไรก็คิดคุยคุยกันเล่นๆนะไม่รู้เป็นไปได้หรือเปล่า <laughs> แฟนมวยหรือพี่น้องเซียนมวยหรือแฟนคลับของช.ห้าพยัคฆ์ ผมรับปากเลยว่าผมออกไปเนี่ยผมผมสู้ทุกตัวแข็งแรงทุกตัว
หมดเวลาสำหรับมวยดีมวยไทยวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ